จังหวัดกาญจนบุรีจัดประชุมเตรียมการรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ในวโรกาสเสด็จติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา นายอธิสรรอินตราผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้ นายวุฒิพงศ์สุภควนิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานในการสำรวจพื้นที่กิจกรรมและประชุมเตรียมการรับเสด็จทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ในวโรกาสเสด็จติดตามผลการดำเนินงานโครงการ To be Number One และเยี่ยมสมาชิก ทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ของจังหวัดกาญจนบุรี ในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติ โดยมีนายสุนิติ พรายศรีเจ้าหน้าที่ในพระองค์ สำนักพระราชวัง หน่วยงานภาครัฐ รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ โรงเรียนธรรมกาวิทยาคม จังหวัดกาญจนบุรี การประชุมครั้งนี้เพื่อพิจารณาทบทวนกิจกรรมและเตรียมความพร้อมในการรับเสด็จ ทางด้านการตกแต่งด้านพิธีการ ด้านการตกแต่งด้านสถานที่ ด้านการจัดคอนเสิร์ต และทบทวนในส่วนพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยหน่วยงานรับผิดชอบในด้านต่างๆของจังหวัดกาญจนบุรี การเตรียมการด้านสถานที่ การถวายความปลอดภัยกองอำนวยการร่วมสันติบาล เส้นทางเสด็จและการจราจร ไฟฟ้า ดับเพลิง ประปา หน่วยพยาบาล โรงพยาบาลสำรอง วงดุริยางค์ การประชาสัมพันธ์ในพื้นที่ ผู้เข้าร่วมงานรับเสด็จ และมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มทสาม พร้อมด้วยผู้ว่ากาญจนบุรีลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจพร้อมมอบถุงยังชีพประชาชน ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ชุมชนท่าม่วง อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรีวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสาม นาฬิกา นายศักดาวิเชียรศิลป์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจ พร้อมมอบถุงยังชีพประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ชุมชนท่าม่วง ตำบลหนองปรือ อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี พร้อมด้วย นายอธิสรรอินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี และประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดกาญจนบุรีนายชำนาญแตงจุดหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี นายเกียรติศักดิ์ธนาวันโอภาสในอำเภอหนองปรือ ร่วมลงพื้นที่พร้อมมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชน จากสถานการณ์ฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่งลำตะเพิน ในเขตท้องที่ชุมชนท่าม่วงตำบลหนองปรือ อำเภอหนองปรือ จังหวัดกาญจนบุรี ส่งผลให้น้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนของประชาชนในพื้นที่ดังกล่าว รวมถึงพื้นที่เกษตรพื้นที่ปศุสัตว์ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่กว่า สิบสาม ครัวเรือนนายศักดาวิเชียรศิลป์กล่าวว่าได้สั่งการให้นายอำเภอหนองปรือจัดตั้งศูนย์ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม พร้อมกำชับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมมอบถุงยังชีพช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ทั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ และภายหลังเหตุการณ์กลับเข้าสู่สภาวะปกติกำชับให้นายอำเภอและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำรวจความเสียหายเพื่อพิจารณาช่วยเหลือเยียวยาตามระเบียบของทางราชการต่อไป
เราอยู่กี่คนเนี่ย
ตรงนี้ค่ะ นะ
ขอบคุณนะคะครับครับ
ค่ะ ค่ะ
น้ำมาตั้งแต่เมื่อไหร่
น้ำมาเมื่อคืนตอนตีสี่
อันนี้ถุงยางชีพ
ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่ให้กำลังใจพร้อมมอบถุงยังชีพให้ประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่บ้านวังหิน ตำบลหลุมรัง อำเภอบ่อพลอย วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาที นายอธิสรรอินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีลงพื้นที่ให้กำลังใจ มอบถุงยังชีพประชาชนผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ บ้านวังหิน ตำบลหลุมรัง อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อเยี่ยมให้กำลังใจผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ พร้อมด้วยนางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี และประธานแม่บ้านมหาดไทย จังหวัดกาญจนบุรีนายชำนาญแตงจุดหัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดกาญจนบุรี นายชวโรจน์มาแก้ว นายอำเภอบ่อพลอย และกิ่งกาชาดอำเภอบ่อพลอย พร้อมมอบถุงยังชีพให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ จากสถานการณ์ฝนตกหนักน้ำป่าไหลหลากและน้ำล้นตลิ่ง ลำตะเพิน ในเขตท้องที่ตำบลหลุมรัง อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ส่งผลให้ลำตะเพิน ซึ่งเป็นลำน้ำหลักของอำเภอบ่อพลอย ที่ไหลผ่านตำบลหลุมรังได้ล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือน รวมถึงพื้นที่เกษตร พื้นที่ปศุสัตว์ของพี่น้องประชาชน ในพื้นที่กว่า สิบ ครัวเรือน ทั้งนี้ได้สั่งการให้นายอำเภอบ่อพลอย กำชับกำนันผู้ใหญ่บ้านลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม และช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและมอบถุงยังชีพ เพื่อช่วยเหลือประชาชน ทั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ และภายหลังเหตุการณ์กลับสู่สภาวะปกติทางอำเภอจะได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำรวจความเสียหายและพิจารณาช่วยเหลือเยียวยาตามระเบียบของทางราชการต่อไป เหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรีรับสิ่งของบริจาคในงานวันรวมน้ำใจให้กาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อนำไปใช้ในกิจกรรมการออกร้านกาชาดในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี รวมไปถึงนำรายได้ไปใช้ในการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาส และส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชนในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายอธิสรรอินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีพร้อมด้วย นางสาวกิติยาจึงรุ่งเจริญกิจ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี นางพันวิภาปิยมปุตระ นายสิทธิวีวรรณพฤกษ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี นางธัญญาวรรณพฤกษ์ รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี นำคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมรับสิ่งของบริจาคในงานวันรวมน้ำใจให้กาชาดประจำปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด โดยมีผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชนและประชาชนชาวจังหวัดกาญจนบุรี ร่วมบริจาคเงินและสิ่งของได้แก่รถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถจักรยาน ตู้เย็น โทรทัศน์ หม้อหุงข้าว กระติกน้ำร้อน พัดลม เตารีด อาหารสำเร็จรูป เครื่องดื่ม และอื่นๆ ณ บริเวณหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ทั้งนี้ของบริจาคดังกล่าวนำไปใช้ในการออกร้านกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายในงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ถึง เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ บริเวณลานข้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี โดยกิจกรรมมัจฉากาชาดจำหน่ายใบละ ยี่สิบ บาท และการจำหน่ายสลากกาชาดการกุศล ในราคาใบละ หนึ่งร้อย บาท เพื่อร่วมลุ้นรางวัลใหญ่ รถยนต์โตโยต้ายาริส และรางวัลอีกมากมาย ซึ่งรายได้จากการจัดกิจกรรมจะนำไปใช้สำหรับดำเนินการตามภารกิจของเหล่ากาชาดจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นองค์กรการกุศลของสภากาชาดไทย มีหน้าที่ในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัย ผู้ยากไร้ ผู้ด้อยโอกาส รวมทั้งส่งเสริมคุณภาพชีวิต ภายในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีต่อไป
ครับสำหรับการจัดงานสัปดาห์ข้ามสะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยปีนี้เราได้กำหนดจัดงานในระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ณ บริเวณลานด้านด้านข้างองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีก็คือที่เดิมนะฮะแล้วก็งานแสงสีเสียงก็อยู่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำแควนะครับ โดยเนื่องจากในขณะนี้เราอยู่ในช่วงพระราชพิธีพระราชพิธีนะครับ ในปีนี้เราก็จะปรับโทนเพื่อเป็นการแสดงความไว้อาลัยในการจากไปของพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับสมเด็จพระพันปีหลวงของเรานะครับแต่เราก็ยังมีกิจกรรมอัดแน่นเช่นเดียวกันนะฮะแล้วก็มีของรางวัลมากมายรวมทั้ง รถโตโยต้ายาริสคันนี้ด้วยนะครับซึ่งจะเป็นรางวัล ในการซื้อสลากกาชาดของเรานะครับ งานปีนี้เราก็ยังมี การจัดประกวดร้องเพลงพระราชนิพนธ์นะครับการประกวด นางงามสันติภาพโดยเราจะประยุกต์มาเน้นหนักในเรื่องของการส่งเสริมการแต่งกายผ้าไทยนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนโครงการศูนย์ศิลปาชีพบางไทรนะครับและก็การอนุรักษ์ผ้าไทยซึ่งเป็นพระราชดำริของพระองค์ท่านนะครับแล้วก็การประกวดร้องเพลงเราก็จะเอาเพลงพระราชนิพนธ์ของพระบาทสมเด็จพระ บรมชนกาธิเบศรมามาแสดงนะครับในส่วนของคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตนะครับเนื่องจากเรามีการทำสัญญากันแล้วนะครับแต่เราก็จะปรับลดการความดังของเสียงนะครับแล้วก็มีการแสดงความไว้อาลัยก่อนการแสดงคอนเสิร์ตนะครับแล้วก็ ขอความร่วมมือจากศิลปินในการแต่งกายให้เหมาะสมกับสถานการณ์ด้วยนะครับแล้วขอความร่วมมือผู้เที่ยวชมงานสัปดาห์สะพานข้ามแม่น้ำแควและงานกาชาดในการแต่งกายในชุดที่สีที่เหมาะสมนะครับอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นดำขาวนะครับแต่เป็นโทนโทนที่ แสดงความสุภาพการเป็นโทนที่แสดงความไว้อาลัยครับ
ค่ะ ก็ เหมือนทุกปีนะคะ ยืนยันมอไซค์ออกทุกคืนค่ะ แล้วก็เงินที่ได้ค่ะ เราก็จะนำไปช่วยเหลือชาวบ้านอย่างที่เห็นกันอยู่ น้ำท่วมเราก็ลงพื้นที่ทันทีเลย คนป่วยคนไข้คนติดเตียงเราก็เข้าหาถึง ทุก อำเภอทุกพื้นที่นะคะ กาชาด เต็มที่ค่ะ ฝากด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
กรมทางหลวงเปิดเวทีนำเสนอการสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการออกแบบเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งเก้าเก้า ตอนปงปัดศรีสวัสดิ์วันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา ที่ห้องประชุมเดอะฮับเอราวัณรีสอร์ท อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี นายอธิสารอินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี มอบหมายให้ นายณัฐพัฒน์งามสิริโรจน์ ปลัดอำเภอศรีสวัสดิ์เป็นประธานเปิดการประชุมผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการครั้งที่สอง โครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงบนทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งเก้าเก้า ตอนโป่งปัดศรีสวัสดิ์ โดยมีนายนพดลนุ่มน้อย วิศวกรโยธาเชี่ยวชาญ ผู้แทนกรมทางหลวงกล่าวรายงาน พร้อมด้วยผู้แทนภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นคณะที่ปรึกษาและประชาชนในพื้นที่ให้ความสนใจเข้าร่วมประชุม รวมทั้งได้จัดให้มีการประชุมรูปแบบออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Meeting เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้เข้าร่วมประชุม สำหรับทางหลวงแผ่นดินหมายเลข สามหนึ่งเก้าเก้า สายโป่งปัดศรีสวัสดิ์ เป็นทางหลวงสำคัญสำหรับการเดินทางภายในจังหวัดกาญจนบุรี และเป็นเส้นทางเข้าสู่สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ ซึ่งปัจจุบันทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งเก้าเก้า มีปริมาณการจราจรเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเส้นทางดังกล่าวในบางช่วงมีลักษณะที่คดเคี้ยวลาดชัน ซึ่งเป็นอุปสรรคและลดทัศนวิสัยในการมองเห็น ส่งผลต่อความปลอดภัยและมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ จึงทำให้เส้นทางไม่ได้รับความสะดวกและความปลอดภัยในการเดินทาง ดังนั้นกรมทางหลวงจึงได้ว่าจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วย บริษัทเทสโก้จำกัดและบริษัทออโรสจำกัดให้ดำเนินงานบริการด้านวิศวกรรมสำรวจและออกแบบรายละเอียดโครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษาสำรวจและออกแบบเพิ่มประสิทธิภาพทางหลวงเส้น สามหนึ่งเก้าเก้า ด้วยเล็งเห็นถึงประโยชน์อันจะเกิดแก่จังหวัดกาญจนบุรี โดยเฉพาะการอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนนักเดินทาง และประชาชนทั่วไปที่ต้องการสัญจรบนทางหลวงหมายเลข สามหนึ่งเก้าเก้า สำหรับการประชุมสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการวันนี้จัดขึ้นเพื่อนำเสนอความก้าวหน้าของการศึกษาโดยเฉพาะการสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการและการรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะที่จะเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานของโครงการ รวมทั้งรับทราบความห่วงกังวลต่อผลกระทบที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการพัฒนาโครงการ เพื่อให้กรมทางหลวงและคณะผู้ศึกษาได้นำไปพิจารณาประกอบการศึกษาโครงการให้มีความเหมาะสมต่อไป
มาในในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ในการก่อสร้างโครงการนี้นะครับ เนื่องจากโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่จะต้องผ่านรายงาน อี เอ ก่อนนะครับ หรือพิจารณารายงาน อี เอ ก่อนนะครับ ซึ่งมีขั้นตอนตามกฎหมายหลายขั้นตอนนะครับ โดยคาดว่าจะของงบประมาณในการก่อสร้างในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ แล้วก็สร้างประมาณ สอง ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ก็น่าจะแล้วเสร็จครับ นี่นะครับเป็นโครงการที่กรมทางหลวงจะเตรียมความพร้อมนะครับ หลังจากที่กรมทางหลวงพัฒนาทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข แปดสิบเอ็ด เสร็จนะครับ แล้วก็คาดว่าจะเปิดใช้อย่างเป็นทางการได้ประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ โดยปัจจุบันนี้ได้เปิดให้ใช้เส้นทางตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะครับ กรมทางหลวงจึงพัฒนาเส้นทางสู่สถานที่ท่องเที่ยวนะครับของจังหวัดกาญจนบุรีหลายๆแห่งนะครับ หนึ่งในแห่งนั้นก็คือบริเวณอำเภอศรีสวัสดิ์นะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางที่ มีประชาชนและก็นักท่องเที่ยวมามากนะครับ ดังนั้นกรมทางหลวงจึงจะพัฒนาทางหลวงสายนี้นะครับ ให้เกิดความสะดวกและก็ปลอดภัยนะครับ โดยเส้นทางโครงการของโครงการที่จะศึกษาครั้งนี้นะครับ ก็มีระยะทางประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับ เริ่มตั้งแต่แถวบริเวณปั๊มปตทนะครับ ขึ้นไปนะครับ วิ่งขึ้นไปจนถึงบริเวณถึงเป็นทางแยกที่จะเข้าอำเภอ ที่จะแยกไปอำเภอกับเขื่อนนะครับ แล้วก็น้ำตกเอราวัณนะครับ แล้วก็เส้นทางที่จะวิ่งต่อขึ้นภูเขาไปนะครับ จนถึงยอดเขาบริเวณยอดเขาตับเต่านะครับ ถึงหลักกิโลเมตรที่ หกสิบสอง นะครับ ระยะทางทั้งสิ้นประมาณ ห้า กิโลเมตรนะครับ ซึ่งเส้นทางสายนี้นะครับ กรมทางหลวงได้รับ รายงานว่ามีอุบัติเหตุสูง แล้วก็การจราจรติดขัดในช่วงขึ้นภูเขานะครับ ดังนั้นกรมทางหลวงจะพัฒนาทางหลวงสายนี้นะครับให้สามารถแก้ปัญหาและก็เพิ่มประสิทธิภาพของทางหลวงสายนี้นะครับ ให้เกิดความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ปลอดภัยนะครับ แล้วก็จะแจ้งแก้ไขจุดอันตรายทั้งหลายเนี่ยให้หมดไปในครั้งนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเพิ่มเส้นทางหรือว่าช่องจราจรให้เหมาะสมกับพื้นที่ของโครงการนะครับ เนื่องจากพื้นที่แห่งนี้นะครับ ก็จะอยู่ในพื้นที่ของสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ ก็จะทำการพัฒนาควบคู่ทั้งทางหลวงและก็สิ่งแวดล้อมให้ควบคู่กันไปนะครับ แล้วก็ ให้ประชาชนที่มาท่องเที่ยวเนี่ยเกิดความสะดวกและก็ปลอดภัยต่อไปครับ
นายกเล็กอบต.ท่ากระดานประกาศปิดการเรียนการสอน ห้า วันหลังพบโรคมือเท้าปากระบาด วันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายประสาทการอำนวย นายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระดาน อำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี ได้ลงนามประกาศองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระดานเรื่องแจ้งปิดการเรียนการสอน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระดานระบุว่า ตามที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระดานเกิดโรคระบาดคือโรคมือเท้าปาก แก่นักเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กซึ่งตรวจพบโดยโรงพยาบาลท่ากระดานเนื่องจากมีเด็กนักเรียนเข้ารับการรักษานั้นเพื่อมิให้เชื้อโรคกระจายไปสู่เด็กนักเรียนคนอื่นองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระดานจึงขอแจ้งปิดการเรียนการสอนของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กองค์การบริหารส่วนตำบลท่ากระดานเพื่อทำความสะอาดห้องเรียนอุปกรณ์การเรียนการสอนและภาชนะใช้สอยต่างๆภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กในวันจันทร์ที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดถึงวันศุกร์ที่เจ็ดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเป็นเวลาห้าวันและทำการเปิดการเรียนการสอนในวันจันทร์ที่สิบพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดประกาศณวันที่สามพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันที่สองพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีรับแจ้งจากพลเมืองดีว่ามีเหตุหญิงจมน้ำหายไปบริเวณอ่างเก็บน้ำโค้งแก้มลิงเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรีตำบลบ้านเหนืออำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีหลังรับแจ้งจึงได้ประสานอาสาสมัครมูลนิธิพิทักษ์การลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุโดยเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุอาสาสมัครมูลนิธิพิทักษ์การได้จัดกำลังชุดประดาน้ำลงงมค้นหาบริเวณอ่างเก็บน้ำและเดินตรวจสอบบริเวณพื้นที่โดยรอบแต่ก็ต้องตกตะลึงบริเวณริมทางรถไฟห่างจากอ่างเก็บน้ำประมาณหนึ่งร้อยเมตรพบศพปริศนาที่ไม่ทราบว่าเป็นชายหรือหญิงและเป็นใครมาจากไหนนอนเสียชีวิตอยู่ภายในแอ่งน้ำที่มีต้นไม้ขึ้นปกคลุมสภาพศพสวมเสื้อยืดและนุ่งผ้าสรงแต่ร่างกายเน่าเปื่อยเหลือแต่กระดูกคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบห้าวันจากการตรวจสอบไม่พบเอกสารที่ระบุว่าเป็นใครมาจากไหนสอบถามชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงก็ไม่มีใครทราบว่าศพของผู้เสียชีวิตรายดังกล่าวเป็นใครทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรีจึงให้ทางเจ้าหน้าที่เก็บศพดังกล่าวส่งไปตรวจสอบที่สถาบันนิติเวชเพื่อตรวจสอบอัตลักษณ์บุคคลและหาสาเหตุของการเสียชีวิตว่ามาจากสาเหตุใดใช่การฆาตกรรมหรือไม่ต่อไป ส่วนการค้นหาร่างของหญิงที่คาดว่าจะจมน้ำบริเวณอ่างเก็บน้ำแก้มลิงเจ้าหน้าที่ใช้เวลาค้นหาประมาณ ยี่สิบ นาทีจึงพบศพของหญิงรายดังกล่าวจมอยู่ก้นบ่อทราบชื่อผู้เสียชีวิตคือนางเดือนแจ้งจิตอายุ สี่สิบห้า ปีโดยลูกชายของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าก่อนเกิดเหตุแม่และแฟนใหม่ของแม่ได้มาจับหอยกันที่บริเวณอ่างเก็บน้ำดังกล่าวตั้งแต่ช่วงสายกระทั่งช่วงประมาณ สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ตนได้รับแจ้งจากแฟนใหม่ของแม่ว่าแม่หายตัวไปบริเวณอ่างเก็บน้ำจึงรีบมาดูและพบเพียงกระป๋องที่บรรจุหอยจำนวนมากลอยอยู่กลางอ่างเก็บน้ำแต่ไม่พบตัวแม่จึงรีบโทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจกระทั่งอาสาสมัครมูลนิธิพิทักษ์การมาลงมุมค้นหาและพบศพของแม่ดังกล่าวขณะเดียวกันอาสาสมัครมูลนิธิพิทักษ์การที่เดินทางมาตรวจสอบที่เกิดเหตุให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่าในตอนแรกได้รับแจ้งเหตุหญิงจมน้ำหายไปบริเวณอ่างเก็บน้ำแก้มลิงจึงรีบมาตรวจสอบแต่เนื่องจากช่วงเกิดเหตุไม่มีใครเห็นจุดที่หญิงคนดังกล่าวจมน้ำหายไปอย่างแน่ชัดอาสาสมัครจึงกระจายกำลังกันออกค้นหา บริเวณโดยรอบกระทั่งไปพบศพปริศนาดังกล่าวอยู่บริเวณริมทางรถไฟ ซึ่งถือเป็นเรื่องน่าแปลกเป็นอย่างมาก ตั้งแต่ทำงานอาสาสมัครมาก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน ถือเป็นการมาตรวจสอบเคสเดียว แต่กลับพบศพของผู้เสียชีวิตรายอื่นที่ยังไม่ทราบสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด อยู่ในบริเวณใกล้เคียงกันเช่นนี้